สำหรับคลิปนี้นะครับช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาเช็คอาการดังของของไอหัวเกียร์ตัดหญ้าตัวนี้นะครับ เจ้าของเครื่องว่ามันดังอยู่ที่นี่นะครับดังอยู่ที่ที่หัวเกียร์นะครับ การดังอยู่ที่นี่มันก็มีอยู่สองจุดใหญ่ๆนะครับ ดังเกิดจากเฟืองครับเฟืองหัวเกียร์มันมันสึกนะครับสึกแล้วมันก็จะดังนะครับเวลาทำงานมันก็จะขบมั่งไม่ขบมั่งนะครับใบมีดก็จะหมุนช้าๆอืดๆนะครับแล้วก็มีเสียงดัง แล้วอีกอย่างนึงนะครับแกนแกนเพลานะครับ แกนเพลาที่อยู่ในกระบอกตัวนี้นะครับที่มาขบมามาขับหัวเกียร์ตัวนี้ให้ทำงานให้หมุนนะครับ ปลายมันก็จะเป็นร่องร่องอยู่เก้าร่องนะครับร่องที่ที่แกนเพลานะครับมันก็จะมามาขบอยู่กับตัวหัวเกียร์นะครับถ้าร่องมันสึกนะครับส่วนมากจะร่องสึกนะครับมันมันจะรูดนะครับถ้าไม่รูดที่แกนเพลาก็รูดที่ตัวหัวเกียร์นะครับที่หัวเกียร์มันก็จะเป็นเบ้ารับรับแกนเพลาอยู่นะครับมันก็อยู่ประมาณแค่นี้นะครับเกิดเสียงดังจากนี้นะครับดังจากเฟืองรูดดังจากแกนเพลารูดนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวก็จะติดเครื่องฟังเสียงดูนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ทันได้รู้นะครับว่ามันดังแบบไหนนะครับยังไม่ได้ฟังเสียงต้องติดเครื่องดูนะครับโอเคนะครับลองติดดูฟังเสียงโชคเปิดสวิตช์นะครับค่อยไหมครับโอเคนะครับรู้แล้วนะครับว่าลักษณะนี้นะครับเร่งเครื่องแล้วใบมีดไม่หมุนนะครับหมุนค่อยๆนะครับผมหมุนค่อยๆนะครับหมุนค่อยๆมันก็มีหลายอาการนะครับอาการแรกก็คือหัวครับหัวแกนเพลานะครับรูดนะครับแล้วก็ถ้าไม่หัวแกนเพลารูดก็เฟืองที่หัวเกียร์รูดนะครับหรือไม่ก็คลัตช์ตัวนี้นะครับมาดู เนี่ยครับ คลัตช์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ ช่างเขาจะเรียกว่ากกคลัตช์นะครับภายในก็จะเป็น ถ้วยคลัตช์แล้วก็ผ้าคลัตช์ก็อยู่ติดอยู่กับเครื่องนะครับ ถ้าคลัตช์ตัวนี้หมด มันหมดนะครับหมายความว่าเราเร่งแล้วมันก็ ไม่ไม่มาต่อกับตัวชามคลัตช์นะครับ ก็เหมือนคลัตช์คลัตช์ลื่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันก็ไม่หมุนนะครับผม โอเคนะครับ อันดับแรกเรา จะถอดดูหัวเกียร์ก่อนนะครับ ถอดดูหัวเกียร์นะครับผม ดูว่า ไล่จากหัวเกียร์ก่อนนะครับ จะมาดูว่าไอ้ เฟืองเกียร์รูดไหมหรือว่า แกนนะครับ แกนเพลาหัวแกนเพลารูดไหมครับ ต้องถอดตัวนี้ดูก่อนนะครับ ครับเราก็คลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับน็อตตัวบนตัวนี้ ตัวนี้คือตัว ล็อกไอตัวล็อกไม่ให้หัวเกียร์มันหมุน หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ส่วนตัวล่างนี่เป็นตัวบีบบีบให้แน่นนะครับผม นี่ซิลิโคนน็อตจะหลวมแล้วครับนี่ หลวมเพราะว่าเกลียวหวานหรือว่าหลวมเพราะว่าเขาคลายออก อืมน่าจะเกลียวหวานนี่นะครับ เกลียวหวาน โอ้ โอ้ลักษณะนี้มัน ครับมาดูนะครับ สังเกตที่ปลายกระบอกนะครับ เห็นไหมครับแกนเพลาไม่โผล่มานะครับ แล้วก็มีหญ้ามีอะไรไปพันด้วยนี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ แกน ไม่ใช่ครับกระบอกกระบอกก็เรียกว่ากระบอกตัวนี้นะครับหรือว่าก้านมันนะครับกระบอกนะครับกระบอกมันถอยมานะครับ พอกระบอกถอยมานะครับ มันก็ทำให้แกนเพลาสั้นครับพอแกนเพลาสั้นมันก็ไม่ไปขบกับ กับหัวเกียร์ตัวนี้นะครับ หัวเกียร์เห็นไหมครับข้างในมันก็จะเป็น เป็นร่องเก้าร่องนะครับส่วนแกนเพลาก็จะเป็น หัว หัวเฟืองเก้า เก้าเฟืองนะครับมันก็จะสวมเข้าไปในนี้นะครับ เดี๋ยวลองหมุนดูหัวเกียร์ครับมีเสียงไหม อืม ยังยังยังไม่มีเสียงดังนะครับ เนี่ยครับหัวเกียร์ไม่น่าจะเสียนะครับ เพลานะครับเพลามัน เพลาหดสาเหตุที่เพลามันหดเข้าไปก็เพราะว่ากระบอกมันออกมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะเอากระบอกเข้าก่อนนะครับ ครับมาดูกันครับ <coughs> ว่า กระบอกมันออกมาได้ไงครับ นี่ครับเห็นไหมครับตัวนี้ <coughs> อยู่ใกล้ๆครับบูทบูทกันฝุ่นนะครับ ดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ บูทออกมาประมาณ ประมาณนิ้วนะครับ ปกติบูทตัวนี้ มันจะอยู่ใน ตัวกกคัดนะครับนี่ครับบูทยาวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมเอาสายนี้ออกให้เห็นชัดๆก่อนนะครับ เห็นไหมครับบูทตัวนี้ ตัวดำๆนี้นะครับ แกนเพลามันมันเลื่อนออกนะครับถ้าลักษณะแบบนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับตัว ตัวตัวนี้นะครับตัวเรียกว่าตัวล็อกก้านนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยว นี่ครับล็อกก้านตัวนี้มันล็อกไม่อยู่นะครับ ล็อกก้านตัวนี้มันก็จะล็อกกับตัวหูหูที่ ที่เกี่ยวสายสะพายนะครับ หูสายสะพายมันก็จะมาล็อกอยู่กับตัว ไอตัวกกคัดนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวบีบก้านมาให้ก้านมันถอยนะครับเห็นไหมครับก้านมันถอยมาไหมครับนี่ เห็นรอยถอยไหมครับ ออกมานะครับ เห็นไหมครับอยู่ใกล้ๆ นะครับเป็นรอยเห็นไหมครับ ปกติ ตำแหน่งนี้ต้องมันต้องอยู่ในในตัวล็อกนี่นะครับ ที่มันเป็นสี ไอ้มันออกมาเป็นสีเหลื่อมๆนี่นะครับ มันถอยออกมานะครับ โอเค การแก้ไขก็คือ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะครับ เปลี่ยนตัวตัวล็อกก้านใหม่นะครับตัวดำๆนี่นะครับ แล้วก็ตอกก้านเข้าไปนะครับให้มันเข้าไปให้บูทตัวนี้นะครับ บูทตัวนี้เข้าไปในตัวกกขัดนะครับ ครับเราก็คลายออกเลยนะครับ นี่นะครับเจ้าของเครื่องไม่รู้ว่า สาเหตุที่มันใบมีดไม่หมุนเป็นเพราะ ก้านมันถอยออกนะครับ ขนาด <laughs> เจ้าของเครื่องมาบอกผมนะว่า ว่าหัวเกียร์รูดเพลารูดแกก็ว่าไม่งั้นเราไม่รู้จักว่าตัวนี้มันรูดนะครับ ว่าได้ยินเสียงอยู่ที่หัวเกียร์ครับมันก็มันก็จะได้ยินเสียงช่วง ช่วงที่มันถอยออกใหม่ๆนะครับที่มันขบกันหน่อยๆนะครับมันถอยออกมาเรื่อยนะครับพอเกือบสุดเกือบจะหลุดนะครับ เออหมายความว่าตัวแกนเพลามันจะมันจะหลุดออกจากไอตัวเบ้าของหัวเกียร์ครับมันก็จะเกิดเสียงดังนะครับ ครับเจ้าของเครื่องก็เข้าใจว่า เข้าใจว่าไอหัว หัวเกียร์รูดหรือว่า ตัว เพลาแกนเพลารูดประมาณนี้นะครับ นี่ครับเอาออกไปเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ออกก่อนนะครับเกะกะ ตัวนี้ออกเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้มันต้องรูดออกทางปลายถ้าเราเอาไว้นี่ก็ได้นะครับมันเอาออกยากถ้าออกมันต้องรูดออกไป ถ้าไม่รูดออกทางนี้ก็รูดออกทางนู้นนะครับ มันลักษณะว่าเป็นเป็นปอกที่ ที่ไม่ได้บีบไว้นะครับเป็นปอกสวมนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวบูทตัวนี้เข้าก่อนนะครับเข้าที่ก่อน
เรียกให้มันดูเรียกหมา บ่มี มีแล้วบ่ซื้อมาแพงแล้วมีแล้วกันห้างซ้ำกันกับ บ่ซ้ำสักสากตำบักพริก สากยังได้ใช้ประโยชน์
เห็นไหมครับตอนนี้ผม ตอกตัวบูทเข้าเลยนะครับแกนเพลาก็จะโผล่มานะครับ ก็มาดูแกนแกนเพลาว่ามันสึกไหมครับ ไม่น่าจะสึกนะครับเพราะว่า ตัว ตัวถุงพลาสติกมันพันอยู่นะครับผม คราวนี้เราจะกลับนะครับกลับเอาด้านนี้นะครับไปใส่ทางกกคัดนะครับ ไปใส่ทางชามคัดนะครับ ก็ การทำงานของเพลาตัวนี้นะครับ มันก็จะรับ แรงมาจากเครื่องนะครับ มาที่ชามคัดนะครับชามคัดก็จะ ต่อมาที่เพลานะครับ ชามคัดมันก็ รับแรงบิดไม่มากนะครับแต่ว่าหัวเกียร์นี่รับแรงบิดมากนะครับเราจะ สลับกันนะครับ เอาด้านที่สึกนะครับไปอยู่ด้านชามคัดนะครับ แล้วเอาด้านชามคัดมาอยู่ทางหัวเกียร์นะครับ นี่ครับมาดูครับดู ทางนี้ยังยังไม่สึกมากนะครับ ยังยังเหลือเหลือมากกว่าด้านหัวเกียร์นะครับให้มาดูด้านหัวเกียร์ครับ เห็นไหมครับ ด้านหัวเกียร์ตัวนี้มันจะเป็นเรียวๆเลยนะครับเป็นเรียวๆเลยนะครับ โอเคนะครับก็จะเอาด้านนี้ใส่ ใส่ไปฝั่งชามคลัตช์นะครับ ก่อนจะใส่ก็จะเอาจระบีครับจระบีมาทาก่อนนะครับ นี่ครับทาไปที่ ตัวหัวเพลานะครับเพื่อเป็นการ หล่อลื่นไม่ให้มัน ไม่ให้มันเสียดสีมากพูดง่ายๆนะครับมันจะได้ลดการสึกหรอนะครับผม ส่วนนะครับ ตำแหน่งแกน แกนบูทที่เป็นรอยๆเราก็ทาเลยนะครับ เพื่อเป็นการหล่อลื่นแอร์หล่อลื่นนะครับหล่อลื่นตัวบูทด้วยนะครับ กระทาเป็นช่วงกันได้ครับเวลาลูดเข้าไปมันก็ มันก็ไปนั่นกับแกนบูทเองนะครับ กับไอตัวปอกบูทนะครับผม โอเคครับตัวนี้ก็ปลายตัวนี้เราก็ทาด้วยนะครับ ครับเราก็ใส่คืนนะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่า กระบอกเพลามัน มันถอยคืนนะครับมันทำให้แกนเพลามันไม่ขบกับหัวเกียร์นะครับ เดี๋ยวก็จะติดเครื่องดูนะครับผม อ๋อไอ้ครับน็อตที่ว่ายึด ยึดไม่ให้หัวเกียร์มัน มันสะบัดซ้ายขวานะครับตัวนี้มันเสียนะครับ เกลียวที่หัวเกียร์ไม่น่าจะเสียครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนน็อตตัวนี้ใหม่นะครับ โอเคแล้วครับผมเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ เกลียวไม่น่าจะเสียนะครับ เกลียวดีอยู่นะครับเสียกับตัวน็อตนะครับ เกลียวที่ตัวหัวเกียร์ไม่เสียนะครับ น็อตต้องเป็นน็อตสั้นเท่าตัวเดิมนะครับ ถ้ายาวมันก็จะไปถูก ตัว ตัวแกนเพลานะครับตัวเพลานะครับ ต้องสั้นนะครับ จะก็ ล็อกตัวนี้นะครับบีบ บีบหัวเกียร์ให้แน่นเลยนะครับ ต้องแน่นนะครับต้องบีบให้แน่นนะครับ อืมโอเคครับดัง แบบนี้แสดงว่าแน่นนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะติดให้ดูนะครับติดเครื่องแล้วก็ดูว่าหัวเกียร์ กับเพลามันจะมีเสียงดังไหมครับ ถ้าไม่มีเสียงดังก็ก็คือ แก้ไขส่วนนี้จบนะครับ คือเอาตัวกระบอก กลับคืนไปตำแหน่งเก่านะครับครับก็จะมาติดเครื่องดูนะครับแล้วก็ ดูว่า ตัวหัวเกียร์มันจะมีเสียงดังไหมครับตอนนี้ผมยังไม่ทันได้ล็อก ล็อกไอตัว ล็อกก้านนะครับ ต้องซื้อมาใหม่ครับร้านผมไม่ ร้านไม่ไม่ได้ซื้อไว้นะครับ ต้องซื้อตัวล็อกก้านมาล็อกก้านตัวนี้นะครับ ให้ยึดติดกับตัว ตัวก้านไอตัวนี้นะครับตัวที่ ตัวที่แขวนไอตัวที่เกี่ยว เกี่ยวสายสะพายนะครับ ต้องล็อกให้อยู่ด้วยกันนะครับล็อกให้ตัวนี้เป็นชุดเดียวกันนะครับ ถ้ามันหลวมอีกถ้าตัวกระบอกตัวนี้มันเลื่อนออกมาอีกนะครับถอยออกมา มันก็ทำให้แกนเพลาไม่ไปขบกับหัวเกียร์นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะติดให้ดูก่อนนะครับ ฟังเสียงก่อนนะครับ โอเคแล้วนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับหัวเกียร์ เฟืองรูดไม่ได้เกี่ยวกับแกนเพลารูดนะครับเกี่ยวกับ ตัว กระบอกมันถอยออกนะครับ ครับเราจะมาใส่ตัวล็อกกันนะครับ อันดับแรกก็ ผมคลายแล้วนะครับคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับเพราะเราจะเอาตัวนี้ใส่แบบนี้นะครับ ล็อกแบบนี้นะครับ บีบ ตัวนี้จะบีบก้านครับตัวนี้ก็จะล็อกอยู่กับหูไอตัว ตัวเกี่ยวสายคันเร่งตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ออกก่อนนะครับ มันได้ใส่ง่ายๆนะครับ นี่ครับเอาหยับขึ้นนี้นะครับคลายเอาน็อต ออกตัวเดียวก็อีกตัวอีกตัวนึงก็คลายหลวมๆนะครับเอาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ คราวนี้ให้เพื่อนๆมาสังเกตตัวนี้นะครับ ตัว ตัวก้านนะครับตัวก้านหรือว่าตัวกระบอกมันนะครับ ตัวกระบอกมันนะครับผม มันสึกนะครับมันสึก สึกมากนะครับสึกไป กิ่วเลยนะครับก็ไม่ถึงกับว่ากิ่วมัน เพราะว่าตัวนี้ปอกเก่ามันกินนะครับมันหลวมมันก็กิน เลื่อนเข้าเลื่อนออกมันก็กินนะครับปอกกินก้านนะครับ กินกระบอกตัวนี้ เราก็จะมาแก้ด้วยวิธีไหนครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับปกติถ้าเราบีบไปแล้วนะครับมันก็จะมา ถ้าบีบแน่นมันนะครับ ตัวนี้เวลาเราบีบหมุน อ่าบีบก้านนะครับ มันก็จะบีบเข้าแบบนี้นะครับบีบเข้าแบบนี้ นี่ครับบีบเข้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับตึงแบบนี้นะครับถ้าว่าตะบีบเข้าอีกได้ไหม ก็ได้นะครับบีบจนว่า ปากมันมาชนกันนะครับปากนี่มาชนกันนะครับ เกิดว่าบีบปากชนกันแล้วมัน มันยังไม่แน่นนะครับ เราก็ มาปาดปากตัวนี้ออกหน่อยนะครับ ปาดทั้งสองข้างนะครับ ให้มันบีบเข้าได้อีกนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ลองบีบดูก่อนนะครับว่ามันจะแน่นไม่แน่นนะครับลองใส่กับก้านดูก่อน การใส่ก็คือ ต้องเอาน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ น็อตที่มัน น็อตที่มันดึงบีบนะครับตัวนี้ออกก่อนนะครับ ออกเลยนะครับ เอาสปริงออกนะครับ สปริงตัวนี้จะมันก็จะยันให้มันตึง ถ้าเกิดถ้าเราไม่ใส่สปริงก็ได้นะครับ ก็จะบีบให้มันแน่นนะครับเราไม่ต้องใส่สปริงครับสปริงมันเป็นตัวค้ำไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะบีบทางไหนใส่ทางไหนนะครับ ทางนี้ โอเคนะครับได้อย่างนี้ได้ เราจะอยู่ด้านเดียวกันไหมครับเอาอยู่ด้านนู้นนะครับเอาหัว ที่จะขันอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วก็ อ้าเข้าเลยครับ ปั๊บนี่ครับโอเคนะครับ ก็ใส่น็อตยึด น็อตมันก็จะ ด้านนี้มันก็จะเป็นเหลี่ยมล็อกขวดน็อตอยู่นะครับ เราไม่ต้องใส่สปริงนะครับ สปริงมันสุดบีบสุดสปริงแล้วมันก็ มันจะบีบก้านไม่แน่นนะครับ มันจะมาค้ำสปริงก่อนนะครับผม ไม่ต้องใส่สปริงนะครับถ้าว่าลักษณะก้านมันสึกนะครับ ถ้ากระบอกมันสึกแต่ถ้ากระบอกไม่สึกก็ใส่สปริงไว้ก็ได้ครับผม ไอ้นี่มันสปริงไอ้กระบอกมันสึกนะครับถ้าเราใส่สปริงไปแล้วมันจะ ทำให้บีบก้านไม่แน่นนะครับผม ขยับก้านเข้ามาหาตัว ตัวเกี่ยวสายคันเร่งตัวนี้นะครับตัวคานตัว ครับขยับมาให้ตรงรูนะครับรูน็อตแล้วก็ล็อก ตัวเมียอยู่ฝั่งนู้นนะครับตัวเมีย ตัวเมียมันก็จะมีเบ้ามันอยู่นะครับเบ้าล็อกเหลี่ยมอยู่นะครับ จะปรับให้ได้ปรับตัวก้านก่อนนะครับปรับกระบอกให้มัน อยู่ตำแหน่งเก่าก่อนนะครับตำแหน่งเก่าของเจ้าของเขานะครับที่เขาปรับมานะครับ โอเคครับ แล้วก็ล็อกเลยนะครับตัวนี้ลองหมุนดูนะครับว่ามันแน่นไหม น่าจะแน่นอยู่นะครับมันยังไม่ทันได้บีบอยู่นะครับ ไอ้ปากปากมันไม่ทันได้บีบหากันอยู่นะครับ โอ้แน่นอยู่นะครับแน่นอยู่แบบนี้ ถ้าปากมันชนไงก็พอแล้วครับหมุนนั่นมันจะ มันจะแตกนะครับไอตัวปอกรัดมันจะแตกนะครับ โอเคแล้วครับแบบนี้ก็แน่นแล้วนะครับ ก็เจ้าของเครื่องก็สังเกตนะครับถ้ามันหลวมอีกก็ต้องหมุนเข้าอีกนะครับ นี่ก็ล็อกให้แน่นนะครับ ใส่โอเดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะ อ๋อโอเคได้นะครับ โอเคนะครับแน่นนะครับไม่ถอยนะครับถ้าตัวนี้ไม่รูดอีกนะครับ ก็ต้องมันตัวตาตัวนี้นะครับถ้ามันหลวมก็ต้องขันเข้าอีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การ เปลี่ยนตัวล็อก กระบอกนะครับ เพราะว่ากระบอกมันเลื่อนออกนะครับเลื่อนออกและทำให้ ให้แกนเพลามันไม่ไปขบกับหัวเกียร์นะครับ เจ้าของเครื่องก็คิดว่าหัวเกียร์เสียนะครับ แต่สาเหตุก็มีแค่นี้นะครับเพราะว่ากระบอกมัน มันเลื่อนออก ถ้าแก้ปัญหาให้ยั่งยืนนะครับ ก็ทำตัวนี้ครับทำเกลียวตัวนี้เจาะเกลียว ทำเป็นเกลียวนะครับ ก็ใช้ น็อตล็อก ล็อกก้านตัวนี้นะครับล็อกกระบอกตัวนี้ไม่ให้มัน ถอยออกนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาแบบถาวรนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ